สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมไมตี้ปี 33 พวงมาลัย power นะครับ รถอยู่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ใครที่สนใจติดต่อ 0816425396 นะครับ คันนี้พวงมาลัย power เครื่องดีนะครับ ภาษี 65 รถบ้านเดิมๆภาษี 65 นะครับ รถบ้านๆเลยนะครับ รถบ้านแท้นะครับคันนี้ มีรอยขีดข่วนนะครับ ตามการใช้งาน ตามอายุการใช้งาน รถคันนี้ใช้งานปกติห้องโดยสารสวยนะครับ เครื่องดีนิ่มขับสบายพวงมาลัย power มาดูรอบคันก่อนนะครับ ฝาท้ายกระบะแม็กไลเนอร์อยู่ครบนะครับ มีรอยตำหนินะครับ รอยขีดข่วนนิดนึงนะครับ ไม่เยอะครับ ตามการใช้งานนะครับ รถสวยนะครับ โดยรวมแล้วรถสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ น้ำไม่ได้ไม่ดันไม่ไอนะครับ ครั้งเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเสียงเครื่องนะครับ รถสวยนะครับ เดิมๆบ้านๆเลย ฟังเสียงนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ 75,000ครับคันนี้ น้ำนิ่งๆ ไม่ดันไม่ไอนะครับ เครื่องนิ่มเลยนะครับ ไม่ไอนะครับ เครื่องดีเลยพวงมาลัย power ใครสนใจดูรถได้ที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บ้านชีดนตำบลบ้านแจ้นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ